โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมในการแถลงข่าวโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตว่าในวันนี้ค่ะมีความพร้อมแล้วโดยจะมีการแถลงถึงรายละเอียดให้มีความชัดเจนเป็นไปตามที่มีการคาดหวังเอาไว้โดยเมื่อถามว่ามีการพูดคุยกันว่าจะมีการใช้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.และธนาคารออมสินด้วยหรือไม่ท่านนายกก็ย้ำว่าให้รอฟังการแถลงในวันนี้ก่อนซึ่งจะมีการประชุมก่อนค่ะหลังจากนั้นก็จะมีการแถลงข่าวต่อไปโดยท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ยังกล่าวถึงการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ที่จะมีขึ้นในวันนี้เช่นเดียวกันบอกว่าจะมีจุดยืนของท่านนายกเนี่ยไม่เปลี่ยนจริงๆค่ะเพราะว่ามองว่าการลดอัตราดอกเบี้ยนั้นจะทำให้เศรษฐกิจของไทยฟื้นตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเรานั้นเดือดร้อนจากเรื่องนี้มาเยอะแล้วก็มีความคาดหวังว่าจะต้องมีการลดอัตราดอกเบี้ยอีกด้วยนะคะ